นี่ค่ะน้องๆสวยไหมคะ เสร็จแล้วค่ะนี่ไหลมาจนหมดกระปุกเลยนะคะ สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ วันนี้เราจะมาทำสไลม์กาแล็กซี่ค่ะ จากชุดทำสไลม์ของ Papapha นะคะ น้องที่แชร์สูตรมาวันนี้ก็คือน้องปริมมี่นั่นเองนะคะ ก็ตอนแรกจะเป็นของน้องยะ น้องยะทำมาจากน้ำยาทำสไลม์ยี่ห้อหนึ่งจำไม่ได้อะหมีน้อยเหรอหรืออะไร จำชื่อเขาไม่ได้ <laughs> ดูนานแล้วแล้วก็จดใส่กระดาษมานะ จดมาเยอะมากแชร์สูตรสไลม์ตอนนี้นะคะ ที่พี่พาจดมาได้ประมาณ 50 สูตรแล้วค่ะ ใครที่ยังไม่ได้ที่ Papapha ยังไม่ได้ทำนะรอก่อนเนาะมีแต่สูตรดีๆทั้งนั้นเลยเพราะ Papapha คัดแล้วนะ จะเป็นสูตรที่เราไม่เคยทำด้วยเนาะก็ยังจะมีอีกหลากหลายสูตรนะคะ สีสันเยอะแยะมากมาย ถ้าใครชอบ Papapha ก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยเนาะถ้ายังไงนะคะ อยากดูแล้วว่าสูตรนี้จะเป็นยังไงตามมาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะเราจะทำจากสไลม์ชุดเล็กของ Papapha นะคะ เรามาแกะเลยข้างในให้อะไรบ้าง คะมีน้ำยาทำสไลม์ค่ะ ขวดเล็กข้าวขวดหนึ่งค่ะสีนะคะ ผสมอาหาร3สีสีเหลืองสีชมพูและสีฟ้าเนาะมีช้อนให้2แบบนะคะ มีช้อนคนนะกับเอาไว้ตวงเนาะแล้วก็มีผงมุกให้ด้วยค่ะ ทุกคนทำด้วยเผื่อใครยังทำไม่เป็นนะคะ แล้วก็แถมนี่ค่ะ ถ้วยเก็บสไลม์นะคะ 2.5 ออนค่ะ จะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ปกติเราต้องทำให้ได้6กระปุกใช่ไหม แต่วันนี้เราจะมาทำแค่กระปุกใหญ่กระปุกเดียวเลยนะคะ โดยการใส่กาวลงไปนะ เดี๋ยว Papapha จะตวงนะคะ Papapha ไม่ตวงเนาะ เทลงไปเลย เทให้ได้1/3นะคะ นี่ค่ะกาวส่วนแรก สีแรกที่เราจะทำนะคะ ก็คือสีชมพูนั่นเองนะคะ เราจะใส่ไปทั้งหมด2หยดค่ะ ก็จะใช้ช้อนที่เขาแถมให้นะคะ คนเลย เห็นไหม สีสวยมากค่ะเทสีแดงลงไปเพิ่มความฟุ้งฟิ้งนิดนึงนะคะ ใส่เข้าไปเลย เห็นไหมมันก็จะเป็นสีใหม่ออกมาค่ะ นี่มีกากเพชรด้วย น้ำยาทำสไลม์นะคะ ใส่ลงไป1ฝาก่อนนะคะ คนเลย เห็นไหม1ฝาก็จับตัวเป็นก้อนแล้วค่ะน้องๆ นี่ค่ะได้แล้วนะคะ สีชมพูดูดิพอเราทำออกมาอย่างนี้แล้วมันน่าเล่นมากเลยค่ะน้องๆ คือเนี่ยความพอดีของน้ำยา Papapha เนี่ยเห็นปะแหมไม่อยากจะโม้เลยจริงๆ <laughs> ก็ไม่อยากจะพูดนู่นนี่นั่นอะนะคะคือจริงๆเราต้องนวดให้หมดฟองค่ะ กว่าเขาจะจับตัวเป็นก้อนนะก็ใช้เวลาเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ว่าแบบปุ๊บปั๊บได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ค่อนข้างที่จะแผ่บางเหมือนกันเห็นปะแล้วก็บีบเห็นไหมมีความแบบฉ่ำน้ำค่ะ อันนี้นะเราทำเก็บเอาไว้ค่ะ สีชมพูเก็บเอาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาทำสีต่อไปกันเลยค่ะ สีต่อไปนะคะ เราก็เทกาวนะคะ ให้ได้ครึ่งหนึ่งของกาวที่เหลือเนาะ เราจะมาทำสีม่วงก่อนดีไหม ฟ้านะคะเหมือนกันค่ะ คนเลย นี่ ใส่ฟ้าไปอีกหยดแล้วกันนะคะ ก็ใส่น้ำยาทำสลามลงไปจนกว่าจะจับตัวเป็นก้อนนะคะทุกคน นี่ค่ะสลามสีฟ้าของเราได้แล้วเห็นไหมพอดิบพอดีนะคะทุกอย่างลงตัวค่ะ very nice มากๆอันนี้เป็นชุดเล็กนะป้าพาอยากจะถามน้องๆทุกคนว่าทุกคนอยากให้ทำชุดจิ๋ววันนี้ไหมอะแบบทำได้แค่กระปุกเดียวหรือว่านิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ทำขึ้นมาไหมแต่พี่พาคิดว่าเวลาสลามมันมีเยอะๆมันถึงจะเล่นสนุกนะถ้ามีน้อยๆมันก็ไม่ค่อยสนุกอะนึกออกปะอันนี้นะเดี๋ยวเราจะมาทำสีม่วงกันต่อไปนะคะเก็บใส่กระปุกก่อนค่ะนี่นะคะเราใส่สีม่วงลงไป2หยดเหมือนกันสีม่วงนี่จะเข้มกว่าคนอื่นก็เลยนะคะม่วงออคิกค่ะนี่ค่ะ เห็นไหมมันจะออกมาเป็นดำๆแบบนี้ค่ะน้องๆโอ้ สวยค่ะสีสันสวยสดใสแล้วก็ใส่น้ำยาทำสลามลงไปเลย นี่นะคะเราได้สีม่วงแล้วค่ะนี่ยืดไหมคะยืดมากเลยใช่ไหมคะแล้วก็ ขอโทษด้วยนะคะมีเสียงไก่ <laughs> พี่พาอยู่ต่างจังหวัดนะคะตอนนี้เนาะเราก็จะเอาอันนี้นะคะปิดฝาทิ้งไว้3วันนะคะนี่ทั้งหมด3สีนี้ฝาแล้วก็ทิ้งไว้3วันแล้วเรา ปิดฝาทิ้งไว้3วันแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะน้องๆนี่ค่ะน้องๆสีกาแล็กซี่ของเราก็ได้แล้วมีสีอะไรกันบ้างคะน้องๆสีม่วงพี่พาต้องไปแช่ตู้เย็นเลยเห็นไหมเพราะว่าเรายังอยู่ต่างจังหวัดอยู่สีฟ้าค่ะก็สีสุดท้ายสีชมพูนะคะชมพูแล้วใส่กากเพชรด้วยเห็นปะเดี๋ยวเราจะมาจัดเรียงใส่กระปุกเนาะมาดูทีละอันก่อนนะคะ นี่เริ่มจากสีม่วงเป็นไงคะเอ้ยเนื้อดีมากหรือว่าเป็นที่น้ำยาค่ะ Papapha อันนี้เป็นน้ำยาเจ๊เองนะคะ หุยดูดิ อ๋อน่าเล่นมากอุ้ยมันเย็นน่ะดูนะคะทุกคนเฮ้ยสวยอ่ะ มันเหมือนน้ำแข็งเลยอ่ะ เฮ้ยดีอ่ะลุงเงียวไปแช่เย็นตั้งนานก็ดีละมันยิ่งทำให้สลามดูเลิศอ่ะเลิศอลังการเงี้ย อ่ะเราเก็บสีม่วงไว้ก่อนนะคะเฮ้ยน่าเล่นน่ะลองจิ้มนิดนึง โอ้เหมือนน้ำแข็งเลยเห็นนะ ดูค่ะทุกคนดูยืดเราไม่อยากเล่นเยอะค่ะเดี๋ยวมันจะเป็นฟองเห็นปะ เอ้ยเลิศอ่ะ เก็บสีฟ้าค่ะเอ้ย อุ้ยหอมอ่ะ ทำไมสีไม่ได้ใส่กลิ่นนะ ดูค่ะมันจะเป็น2ชั้นแยกกันเห็นปะ อันนี้เราทิ้งไว้ทั้งหมด3วันนะคะได้แค่นี้นะคะ ถ้าทิ้งไว้1อาทิตย์นะมันจะใสมากไปกว่านี้ค่ะดูสวยเลิศ อลังการตรงนี้ยังเป็นฟองตรงใสนี่คือสวยมากเราจะมาเริ่มผสมสีกันเลยดีกว่าเนาะก็จะมีนี่ค่ะพวกกากเพชรหรือว่าจะเป็นผงมุกนะคะโรยลงไปด้วยค่ะชั้นที่1นะจะใส่สีม่วงนะครึ่งหนึ่งแล้วกัน เรามันแบนๆอะนะก็ที่1นะคะใส่สีม่วงลงไปเราจะโรยกากเพชร นะคะ นี่ ให้เป็นชั้นๆแบบนี้ฟ้าลงไปค่ะใส่สีฟ้าสีฟ้าเสร็จเราก็จะใส่ผงมุกลงไปค่ะ โรยผงมุกแบบนี้ โอ้โอสวย ชมพูใส่ลงไปเลย และใส่สีม่วงปิดท้ายลงไปด้วยนิดนึงค่ะ ใส่สีชมพูอีกนิดนึงแบบนี้เขากลืนเข้ากันอีกนะคะรอประมาณ15นาทีค่ะเดี๋ยวกลับมาเจอกัน ได้แล้วค่ะสีกาแล็กซี่ของเราเป็นแบบนี้เห็นปะเป็นเส้นๆสวยๆเลยเลิศๆอันนี้เป็นผงมุกนะคะเวลามันกองรวมกันแล้วมันจะ work มากๆค่ะน้องๆวิธีที่เราจะเอาออกมาคือ Papapha จะให้เขาไหลลงแบบนี้ค่ะความเป็นธรรมชาติของเขานะไหลลงไปแล้วเดี๋ยวเรามาเล่นกันค่ะให้เขาไหลธรรมชาตินะห้ามไปจับเขาไม่งั้นมันจะไม่ออกมาเป็นภาพแบบที่เราต้องการนะฮะ มองมุมไหนก็สวยมากๆเลยค่ะไม่อยากจะขยำไม่อยากจะจิ้มเขาเลยค่ะอยากจะเก็บเอาไว้เป็นสตาร์ฟแบบนี้เลยเนาะอยากจะเอาไปทำเรซินหกจริงๆเลยอะไปทำน้ำทะเลหกอะไรอย่างเงี้ยนะ น้ำกาแล็กซี่หกเอ้ยดีอะชอบอะสวยมากๆค่ะนี่ค่ะน้องๆสวยไหมคะเสร็จแล้วค่ะนี่ไหลมาจนหมดกระปุกเลยนะคะสวยมากๆเลยอะไม่คิดว่าจะสวยขนาดนี้เลยอะดูสิมันมีความเป็นทองอร่างฉางนะคะแล้วมันก็มีความเป็นแบบว่าลูกเล่นเข้าไปด้านในเห็นไหมนี่ยังคงไหลอยู่นะยังไม่ได้ออกมาทั้งหมดค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวถ้ายังไงเรามาเริ่มเล่นกันเลยไหมคะน้องๆเริ่มเล่นกันเลยนะคะดู อุ๊ย เนื้อแน่นมาก โชคดีที่เราแช่ตู้เย็นด้วยไงน้องๆมันก็เลยแบบว่าแน่นขนาดนี้นะคะเราลองจับยืดขึ้นมาเฮ้ยสวยเห็นไหมมันมีความเป็นทองๆนะ ดู เราคว่ำหมดกระปุกเลยได้ไหมคะ โอ้ออกมาแล้วทุกคน น้องๆว่ารวมกันแล้วจะได้สีอะไรคะม่วงแน่เลยเนาะเพราะว่าม่วงเด่นมากๆเลยค่ะดู อุ้ยสวย เหมือนพัดเลยค่ะดู สวยที่สุดแล้วนะคะตั้งแต่แชร์สูตรสลามมา สูตรนี้สวยจริงๆค่ะน้องๆ แล้วก็น้องๆเลือกกันมาให้ทำเยอะมากค่ะ สวยสมคำล่ำลือนะคะสงสัย Papapha ต้องทำเรซินแบบนี้บ้างแล้วล่ะนะสวยจริงๆค่ะเรซิน6ลายกาแล็กซี่นะคะ นี่เรียบร้อยแล้วนะคะน้องๆชอบคลิปนี้กันหรือเปล่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดถูกใจให้ Papapha นะแล้วก็กดติดตามกดปุ่มกระดิ่งปุ้งปิ้ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะนี่เป็นสีม่วงเข้มค่ะ เป็นสีออกน้ำเงินนะคะน้องๆดูนะสวย นี่น้ำยา Papapha นะคะสามารถหาซื้อได้ที่ LINE @ Papapha นะคะน้ำยาอย่างเดียวก็ขายนะหรือว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook Papapha Thailand นะคะอุ้ยสวยจัง สวยอะมันขึ้นย่อสวยมากนะคะ ก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะคะขวดเล็ก99บาทขวดใหญ่150บาทนะคะไปถามได้นะคะถ้ายังไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ